สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสุวรสบายดียามแรงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมื่อ เฮ็ดหยังล่ะลูกอ่ะ
เขา
ฮะ
สบายดีป่ะลูก
ตัดข้าวยามแรงอะนะ อ้าวโตคนเข่าว่ามินี่มัดเข่าคนเข่าซอยปลานุ่ยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิมาเปิดโต น้องยายาพี่น้องได้น้องอะไรได้นี่ แอวแอวแอวอ้อยอ้อยอ้อย เด้ได้น้องแล้วตัวแม่เด้นะ ได้2 คืนแล้ว3 มื้อแรงนี่ อันนี้แม่เพิ่น อันนี้แล้วพี่น้องม่านเอเล่เอเล่นะได้ลูกแล้วเด่น ตัวแม่ยักสิซื้อหยัง เอื้อยนะซื้อยายาเด้อผมเอื้อยกับมัน คือสิแม่นดอกทองบักใหญ่ เด้หาก็ได้2 คืน3 มื้อแรงแหละ หากระจูงออกมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ลูกเพิ่นก็ยังเมื่อยดอกยังน้อยเนาะ ยังเมื่อยยังน้อย ยังน้อยเด้ มาแล้วก็เศร้าสองบ่อน ถ้าเศร้าห่มสองหม่องจะได้ออกมาหอดมา ซาเล้งผู้เด้อ ใส่ซาเล้งผู้เด้อ จังรวดเร็วทันใจ โอ้ไวขนาดสิเละอะไร
ไปดีพี่น้อง
ป้าโต
วัดจ้า
คือบรรทุกขนาดเลยเฮ้ย
รอบหน้าให้เบิดเด้อรอบหน้าเนี่ย
<laughs> มันบ่นักป้าโต มันถูกขนาดเลย
ทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย
จวด
สิบ่ค้าบ่ลอย แน่เด้อ ใส่เลขนะฮะ
ยุไปยุเด้อบัดขึ้นกันหน้า ห่วย ห่วย อย่าได้เฮ้ย
มันรถเบิดน้ำมันบ่
เอาเออ ที่เลขบ่
ได้แต่พูดบ่ลูก ได้แต่พูดยันเบิดหน่อย น้ำมันอยู่ใส่ลูก
เบิดน้ำมัน
เอาฮึบเอ้ย
ไปยุวันนึง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้ำมันอยู่นะจ้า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 
เอาจ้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 า ห่วงเข่ากับเปิด
ไปเฮ้ยไปเฮ็ดหัวช่วยกัน ขอกับเจ้า ฮะ หันแหละ
เตรียมมีบ่ล่ะ
เทียมบ่มีเด้อ
บ่มีกะไปฮื้อเอาตะนางไปฮื้อเอานั่นเสือกยางลงมาไป เสือกยางจะนี่นะ
ที่นิ่งไปวางไหน
เด้เน่งตัดไปให้กันนางกุงเน่งไปใส่เราไปพระใหญ่พอ
รถบ่มีน้ำมัน น้ำมันพี่น้องเอ้ย เขาเตรียมรถมันไปบ่ได้บัดนี้
ยังอีกเสียหนึ่งบ่พุ่นวะ
ว่าเอาเที่ยวนึงให้หมด น้ำมันรถเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยเบิดคักอันนี้
ไว้กว่ารถไทยนะเขาว่า
ไว้กู
<laughs> รถไทยบ่สิดี
เต็มไว้เมื่อไว้เลย
เออ เด้บอลผลกองกะกุกกุง หมอยากินจนบ่อยาก หากบ่ค่อยเห็นหมอกินนมเนาะ <laughs>
กินแล้วว่าดิ
เออ
พี่น้อง ได้สมาชิก
ตัวแม่
Welcome to ควายน้อยพี่น้องเอ้ย ได้ควายน้อยไหมพี่น้องเนาะ น้องสาวน้องยาย่า ได้อีกเมื่อควายแม่พี่น้องเอ้ย รักได้กลางคืน ฮอดบ่ได้กินฮอดน้อง เฒ่าแม่ผู้นอนเฝ้ากันเฝ้าไปเฝ้ามา
รับปลากล้วย
รับปากไว้เลยเพิ่นก็ได้เขาไปนอนอยู่ในเฮือนบ่ได้ฮอดน้องบ่เห็นฮอดน้องจักได้ยามใดเลย
ตื่นมาเพราะว่าอ้าวแล่นเลยเฮ้ย
เดี๋ยวแหละ
อย่าไปแล้วอย่าไปหาน้องน้ำได้หล่ะได้
มาพี่ลูกนี่ ตัวแม่ต้มมันนี่นะ มามามา
มากินแล้วมันเต็มที่ย่าอย่าไปกินน้ำเถอะเดียว
บ่ไหวแล้ว
มึงในท้องนะ
ท้องรับบ่ได้แล้ว
<laughs> โอ้ย
หูได้คอยสิคอยลูกคอยค้ำให้มันหูคอยจะยาก ไม่ มันจะย่อ หางมานะ
<laughs> เงื้องหางขึ้นอีกเลย พอเกาก้นเพิ่นเงื้องหางขึ้นอีก
เงื้องหางขึ้นอีกอันนี้ คือหลายๆใส่ซื้อไว้
กินแนวใดมาเฮ้ยเพิ่นคือกินข่อยกินนมนั่นแหล้ว
ค่อยดูดบ่
<laughs>
แต่เก่ามุกยังนี่เนาะคอย
จังได๋มันยังน้อยเด้
ยังน้อยวันจักทีบ
หาก็ได้สองมื้อ
มันก็ได้สองมือพี่น้องเอ้ย ได้
ได้กลางคืน
ขึ้นวานน่ะเนาะ ยังแต่สองคืน
สามคืนมื้อแลง
ไปซุปเปอร์ มาพี่น้องมาอย่าพี่น้อง อย่าไม่ได้อยากไปหาน้ำเลย โอเค มาพอดี
โอ้หนูไปแมบขี้ตมก็เลยขี้ละไอ้ซะ
ซุปเปอร์เด้อซุปเปอร์เด้อ เบิกผูกไว้ก่อน
กินเต็มที่เลยย่าเอ้ย
มวนยันไปใช้ดอกยันไปทางอื่นไปแม่หน้า ร้อยใจซื้อได้ร้อยยาย่าอะไรยังมันเนี่ย ลาบูบู ซื้อคือกันกับงัวหญ้าเด้ลาบูบูคือกัน ลาบูบูงัวลาบูบูควาย มารอบนี้ให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
มีรถเต้นแล้ว
หลีกทางรถเด้อเด้อละ
โอ้ สายจวด
ตาลุยนะ
สายลุย
ตาลุย
<laughs> เขาปูแจกให้ลุ่มมันสิได้เกี่ยวบ่เฮ้ย
อย่างนี้ไหม
ยังบ่ออกอยู่นะ
เอาของป้าเจ้ากับไหนเนี่ยเพราะว่า มันแห้งแล้วก็ เอาจักเอามาดูดน้ำใส่
มันดินดากซ้ำ
ดินดาก มันแห้งเลยหมาก มันบกตึงเลยหมากเขา
บอกยังไขบอกของป้าเจ้ากัน
ต้องเอาไก่ ของป้าจะได้โลด สิได้เกี่ยวหรือบ่เขาปนุ่ยก็ได้ ฝนป้าอะไรพี่น้องเอ้ยมันก็มาอีกรอบนึงแล้วเนาะ ท่วมเข่าของท่านนั่น ทุกนะ
แม่น
เบิดว่าจะนี่รอบไหน
แต่เก่าเนาะเดือน11เนาะ
เออนี่ก็เดือนตุลาวันในต้นนะ ฝนวันเบิดแต่เก่า
มันยังตกอยู่
แม่น
เกี่ยวเขาอัน นั่นนะเขายังวะเขางั้นนะ
เกี่ยวของงั้น อันนี้เขาว่าเบิดเลยฝนโมลายพี่น้องเอ้ยปีนี้ เบิดบ่ โอ้ของเขามันย้าย
หลีกเด้อร้อยหลีกเด้อ
เอาเลย
ยังให้หนึ่งข้าวสุกให้ใหญ่
ได้
หลีกอีกแล้วนะ
เอากันลงเลยเรื่อยสิไปเลยนี่ เออถ่ายที่เรื่อย ไม่มาจะกินน้ำเรื่อยมา
ภาษีมายังห้องแก่เบิดเลย
มาแล้วเนาะ
เออ
เขาเบิด
<laughs>
เขาเบิดแต่มันมาแล้วบัดนี้
เออ
คุบตัวนี้คืนเลยตัวนี้เลยต้องว่าคุบเลย
มาตก สายลุย
ไป
<laughs>
แห้งเลยนะนี่
ตัดเข้าในมือ
แห้งแล้วเพราะว่าหมากมันสุก แต่มันผ่อนมันบางเลย
แม่น
ผ่อนมันบาง หมากมันก็สุกแต่บ่ทันได้ตัด มื้ออื่นมัดได้ จักให้เนาะทั้งเบิดหนึ่งสองสาม สี่ห้าให้พี่น้อง แต่ว่าให้แต่ว่าเขาตัวสุเพิ่นตัดได้ หนึ่ง สอง สามสี่ให้เด้ มืออันไหนเฮ้ยนี่ บอกเบานะ ไม่ขึ้นมาโลด ลืมเอาผ้ายางออกมาให้ปก ยามฝนตกกลางคืน ฮะ
เนี่ยนี่ดึงเชือกน้ำมันใส่กเปื่อย